สคริปต์วิดีโอรีวิว ภาษาไทยประมาณ 1,000 คำย่อหน้าเดียวไม่มีหัวข้อ Hello everyone, welcome back to the channel Ak Jets Rivews วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปทำความรู้จักกับรถถังเบาในตำนานอย่าง M24 Chaffee รถถังประวัติศาสตร์ที่เคยประจำการในหลายประเทศรวมถึงการใช้งานในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถถังเบาที่มีบทบาทสำคัญทั้งในด้านการทหารและการพัฒนากองทัพในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ M24 Chaffee จะเห็นได้ชัดว่ามีขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับรถถังยุคเดียวกัน ตัวถังออกแบบให้มีความลาดเอียงพอสมควรเพื่อช่วยลดโอกาสการถูกเจาะเกราะ ป้อมปืนมีรูปทรงโค้งมนช่วยกระจายแรงกระสุนได้ดี ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 75 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าทรงพลังมากสำหรับรถถังเบาในยุคนั้น โครงสร้างโดยรวมเน้นความคล่องตัวและความเร็วมากว่าการป้องกันหนาแน่น ช่วงล่างแบบ torsion bar พร้อมล้อวิ่งหลายล้อช่วยให้การเคลื่อนที่บนภูมิประเทศทุรกันดารทำได้อย่างนุ่มนวล ในบริบทขององค์การใช้งานในประเทศไทย M24 Chaffee ถูกนำมาใช้ในช่วงที่กองทัพบกไทยกำลังพัฒนาและปรับปรุงกำลังรบ รถถังรุ่นนี้เหมาะสมกับภูมิประเทศที่หลากหลายของไทย ทั้งพื้นที่ป่าที่ราบและเส้นทางชนบทเมื่อมองเข้ามาภายในตัวรถหรือภายในห้องลูกเรือ จะพบว่าการจัดวางค่อนข้างเรียบง่ายตามสไตล์รถถังยุคเก่า ลูกเรือประกอบด้วยประมาณ 4 นาย ได้แก่ผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุและพลขับภายในมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดแต่ก็ออกแบบให้ใช้งานได้จริง แผงควบคุมของพลขับไม่ซับซ้อนใช้ระบบกลไกเป็นหลักป้อมปืนมีที่นั่งสำหรับพลยิงและผู้บังคับการ พร้อมกล้องเล็งแบบ optical ที่แม้จะไม่ทันสมัยเหมือนยุคปัจจุบัน แต่ก็มีความแม่นยำเพียงพอสำหรับการรบในยุคนั้น การสื่อสารภายในใช้ระบบอินเตอร์คอมพื้นฐานซึ่งถือว่าก้าวหน้าในช่วงเวลานั้น เมื่อพูดถึงสมรรถนะการทำงาน M24 Chaffee ใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ V8 2 เครื่องให้กำลังรวมเพียงพอสำหรับรถถังน้ำหนักประมาณ 18 ตันทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ราว 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 และหลังสงคราม ความเร็วและความคล่องตัวนี้ทำให้ M24 Chaffee เหมาะสำหรับภารกิจลาดตระเวนสนับสนุนทหารราบและการเคลื่อนที่ฉับไวมากว่าการปะทะตรงกับรถถังหนัก ระบบการสะเทือนที่ดีช่วยให้การควบคุมรถทำได้มั่นคงแม้ในพื้นที่ขรุขระ ด้านความปลอดภัยหรือการป้องกัน M24 Chaffee อาจไม่ได้มีเกราะหนามากเมื่อเทียบกับรถถังกลางหรือรถถังหนัก เกราะด้านหน้ามีความหนาประมาณ 25 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถป้องกันกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดระเบิดได้ในระดับหนึ่ง แต่จุดเด่นของความปลอดภัยคือการเน้นหลบหลีกมากกว่ารับการปะทะโดยตรง ลูกเรือต้องอาศัยยุทธวิธีการเคลื่อนที่เร็ว และการใช้ภูมิประเทศเข้าช่วยระบบดับเพลิงภายในยังเป็นแบบพื้นฐานตามมาตรฐานยุคนั้น แต่ก็ถือว่าเพียงพอในสมัยนั้นเมื่อมองในแง่จุดขายหรือ Unique Selling Point ของ M24 Chaffee สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือการเป็นรถถังเบาที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 75 มิลลิเมตร ซึ่งให้พลังการยิงใกล้เคียงรถถังกลางบางรุ่น ทำให้สามารถรับมือกับเป้าหมายได้หลากหลาย ทั้งยานเกราะเบาสิ่งปลูกสร้างหรือการสนับสนุนการรบของทหารราบ อีกทั้งยังมีความคล่องตัวสูงบำรุงรักษาง่ายและเหมาะกับประเทศที่กำลังพัฒนากองทัพในช่วงหลังสงคราม เช่นประเทศไทยในด้านราคาหากประเมินในช่วงเวลาที่ประเทศไทยจัดหา M24 Chaffee เข้าประจำการราคาถือว่าไม่สูงมากเมื่อเทียบกับรถถังขนาดใหญ่กว่า และคุ้มค่ากับบทบาทที่ได้รับแม้ในปัจจุบัน M24 Chaffee จะไม่มีการซื้อขายในฐานะอาวุธประจำการแล้ว แต่ในตลาดรถถังสะสมหรือพิพิธภัณฑ์ ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพความสมบูรณ์และประวัติการใช้งานซึ่งอาจมีมูลค่าสูงในเชิงประวัติศาสตร์ สุดท้ายในส่วนของบทสรุป M24 Chaffee ถือเป็นรถถังเบาประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในระดับโลกและในบริบทของกองทัพไทย รถถังรุ่นนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว ความเร็วและพลังการยิงที่สมดุลแม้เทคโนโลยีจะล้าสมัยไปตามกาลเวลา แต่ M24 Chaffee ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัยหนึ่งที่กองทัพไทยเริ่มก้าวเข้าสู่ความทันสมัย และยังเป็นรถถังที่ได้รับการจดจำจากนักประวัติศาสตร์ทหารและผู้ที่สนใจยานเกราะทั่วโลก หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง Ak Jets Rivews เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถถังและยานเกราะทั้งไทยและต่างประเทศใน